หนูชื่อพลอยค่ะ และที่นั่งหน้างงๆอยู่ข้างหนูตอนนี้ ก็คือพี่เพชร พี่สาวของหนู พี่เพชรเป็นคนดีทำงานจิตอาสาช่วยเหลือฉุกเฉิน หนูอยากจะเป็นแบบพี่เพชรบ้าง แต่ก็โดนสั่งห้ามไม่ให้ไปด้วยตลอด จนวันนี้หนูดื้อมา
พลอยไม่ต้องมายุ่ง
และได้มาเห็นพี่เพชรทำงาน
หัวหน้าคะ นี่ก็ผ่านมานานแล้ว คือเรื่องที่เราเคยคุยกันไว้ พอจะเป็นไปได้ไหมคะ
อืมเพชรเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่คือว่ามันก็ต้องมีเงื่อนไขนิดนึงอะนะ
แล้วหนูต้องทำยังไงเหรอคะ
ก็เรื่องนี้ไม่ยากเนาะเราก็ต้องอาจจะมาคุยกันเวลาว่างสักเล็กน้อย
เอ้าก้าว ไป ไปก่อนค่อยคุยค่อยคุย
หนูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าที่พี่เพชรทำอยู่ทุกวันนี้มีจุดประสงค์อะไรกันแน่
ไอเราก็เท่ซะด้วยดิ อย่างนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย เป็นไงผ่านไหมก้าว
ไอ้บอลพอเหอะไอ้คลิปลงคลิปเร็วเนี่ยอัดหลายคลิปเมื่อยมือแล้วเนี่ย
เอาก้าวก็มันเป็นหน้าที่ของ creator นะพรุ่งนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะ นี่ถ่ายเองก็ได้
ถ่ายเองเลย
รอว่ะ
อ้าวโอ้ยไม่น่าดูมันหมดอย่างนั้นนะ
ก้าวเรามีอะไรจะคุยด้วยวะ เมื่อคืนนี้เราเห็นพี่เพชรกับหัวหน้าเขาคุยกันเหมือนมีข้อตกลงอะไรกันสักอย่างนี่แหละเราก็ไม่แน่ใจว่าพี่เพชรต้องการอะไรกันแน่อะ
เอาหน้าไม่มีอะไรหรอกพี่เพชรก็เป็นคนดีจะตายไม่หวังผลประโยชน์จากใครหรอกเชื่อดิ
ก้าวแต่มันก็มีหลายเหตุการณ์ที่น่าคิดอยู่นะ
คิดมากนะ ไปกลับบ้านกัน
โอเค
ตามมา
พลอย เดี๋ยวพี่มานะ
จะไปไหนอีกอะ กลัวคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องไงว่าเป็นคนดีอะเริ่มชักจะไม่แน่ใจแล้วนะว่าที่พี่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยพี่ต้องการอะไรกันแน่อะ
พลอยพูดอะไร พี่ไม่มีเวลามาเถียงด้วยหรอกนะ อย่าลืมล็อกบ้านล่ะ
พลอย ครูว่าสิ่งที่เธอกับพี่สาวของเธอทำอยู่ มันเกินกำลังที่เด็กแบบพวกเธอจะทำได้กันหรือเปล่า
ก้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พอดิอยู่ดีผอไม่เรียกพบอะ
ฮะพอเรียกพบ ว้าวุ่นแล้วทีเนี้ย
พอคะพวกหนูก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายเลยนะคะ พี่หนูเขาแค่คอยเป็นกำลังเสริม คอยช่วยเหลือผู้คนเท่าที่พี่เขาจะทำได้อะค่ะ ส่วนตัวหนูพี่หนูไม่เคยให้หนูไปด้วยเลยสักครั้ง มีแต่หนูที่จะรั้นไปกับเขาอะค่ะ
ก็ไม่มีอะไร ผอ.แค่จะเรียกมาบอกว่า ฝากบอกพี่สาวของเธอด้วยว่าผอ.อนุมัติสถานที่ที่พี่สาวของเธอและหัวหน้าของเขา มาขอจัดอบรมให้ความรู้เรื่องทักษะการช่วยเหลือชีวิตคนเรียบร้อยแล้ว
ก้าวบอลทำอะไรกันอะ
เอาพี่เพชรมาทำอะไรเนี่ย
พี่มาหาผอ.อะขอตัวก่อนนะ
ครับ
อ๋อครับ
เพชรเดี๋ยวพี่
อ้าว ทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรกอ่ะ
ก็แกใจร้อนขนาดเนี้ยพี่ถึงยังไม่ได้บอกแกไง โอ้โอพี่ขอโทษละกัน
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มากินหมูกระทะกันครับ อร่อยมากเลยครับ หมูนุ่มไม่ติดคอ แต่จะติดใจ
เอ้าไอ้บอลเป็นไรอ่ะ พี่เพชร ไอ้บอลหมูติดคอพี่ รีบมานะ
โอเค เดี๋ยวพี่ไป แต่ว่าถ้าพลอยรอพี่บอลแย่แน่ พลอยรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
แต่หนูทำไม่เป็นนะพี่
พลอยทำได้ พลอย พลอย หนูจะสอนน้องของหนูอยู่เสมอว่า ถ้าเห็นใครเดือดร้อน ถ้ามีโอกาสให้ช่วยเหลือเขาทันที แล้วทำโดยที่ไม่ต้องหวังสิ่งใดตอบแทน พลอย พลอยเก่งมากเลยนะ บอลรอดได้เพราะพลอยเลยนะ
วันนี้หนูเข้าใจพี่เพชรแล้วค่ะ การได้ช่วยเหลือใครสักคน สิ่งตอบแทนที่ได้ มันยิ่งใหญ่มากจนบอกไม่ถูก มันไม่ใช่ชื่อเสียงหรือคำชื่นชม แต่หนูเรียกมันว่าความสุข